สวัสดีครับ พบกับ Rockman X DiVE กันนะครับผม เห็นภาพแบบนี้แล้วทุกคนรู้ใช่ไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น แน่นอนครับผม Dive Fest มาอีกแล้วนะครับผมก็เป็น ลิโก้ X DiVE นั่นเอง นี่ festival ตัวละครนะครับผมอ้าว double limit ตัวละครไอริสปีใหม่นะครับกลับมาอีกแล้วนะครับ แคปซูลโชคมาถึงแล้วนะครับ วันละ1ครั้งฟรีนะครับ มากดกันนะ เพราะว่ากำไรสุดๆนะครับ เพราะยังไงก็ได้ของดีแน่นอนนะ เพราะมันเป็นแคปซูลแห่งโชคนะ คือเป็นสิ้นปีไง มันก็จะแจกอย่างนี้ไปทุกวันทุกวันเดี๋ยวก็ได้ของดีแหละ ปีที่แล้วผมได้ของดีมาเหมือนกันนะ แต่ปีนี้มันจะได้ของดีไหมนะครับ แคปซูลโชคกดไปเถอะครับ กดไปทุกวันอ่ะ เดี๋ยวมันก็ SNA only นะ ก็คุ้มอยู่แล้วล่ะ Pick up ตัวละคร S นะครับผม โอเค นี่ X Dive Festival นะครับผมสองอันหน้านี้ อันนี้เป็นส่วนสัมพันธ์ได้โบนัสกับอันนี้นะครับ สุ่ม Dive Armor Ligo จำกัดเวลานะครับ ผมจะกดแค่ครั้งเดียวเพราะว่า ถ้าน้องอยากอยู่กับผม ผมก็จะได้ใน1,000 เม็ดครับ หรือ10 roll นั่นเองนะครับผม ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฮะ ปล่อยผ่านครับผม ไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับ โอ้โห เกลือจัดอะคือ 9A ไอ้ 9 9B 1A นี่คือ สุดแห่งความเกลือครับ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ก็ไม่ได้ครับ ไม่ได้ซีเรียสครับ ตอนนี้เลเวลผมเต็ม190 99%แล้วนะเนี่ย คือมันสุดแล้วอะตอนนี้คือไม่รู้ทำอะไรแล้วเนี่ย ต้องรอปลดล็อกเลเวล200แล้วเนี่ยนะครับ เนี่ย สุดไม่รู้สุดยังไงแล้วนะครับผมก็ไปต่อไม่ได้แล้วนะครับ ขาดอีก1 EXP เองนะครับ ก็ไปต่อสุดทางแล้วจำเป็นต้องรอของต่อไปนะครับนี้ก็ได้เพชรมาครับ เฮ้ยได้เพชรมาเยอะเลย เฮ้ยกดอีกดีดีว่าไม่เอาเดี๋ยวนะครับ มาดูประกาศดีกว่าครับ Maintenance Complete ครับผมมา นี่ครับ กิจกรรมเดิมครับผม ปีใหม่นะครับผม Time Attack Leaderboard นะครับ ก็คือไอตัว Time Attack เนี่ยจะแจกดาบ S มานะครับผม อ้าว มาอีกแล้วเหรอดรไลท์นะครับดรไลท์แลบมาอีกแล้วนะครับผมมาอีกแล้ว หายากอีกแล้ว ต้องมาหาพระอีกแล้วครับผม แล้วก็อัปเดต adjustment นี่วันไหนเนี่ย เกิดวันไหนเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ New Story แค่2ด่าน เฮ้ย อะไรเนี่ย สุดยอด เดี๋ยวก่อนนะ Level Upper Limit Open to 200 แล้ว New Story Stage นะครับผม 20-1 กับ 20-2 2 ด่านเองเหรอ Add 190 Equipment อัปเกรด Level 19 นะครับผม เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ อัปเกรดจริงเหรอ ผมพูดไปผมไม่ได้รู้แล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อนลองทดสอบสิ เอามีจริงด้วยโอ้มีอะไรใหม่ในเลเวล190มาได้แล้วนะครับผม ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะมา เราได้เลเวล190เป็นเลเวลใหม่แล้วครับ Hunter Lucky Token โอ้โหออกมาเยอะเลยฮะนี่เขาเรียกว่าแบบ หนุบหนับนะเนี่ยหนุบหนับจ่ายของเยอะนะเนี่ย Dr. Light เดี๋ยว Dr. Light Lab เนี่ยเรามาดูโค้ดลับอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าได้ Rogue ได้ผลึกธาตุโอ้โหได้7อันเลยอะ ได้ Crocodile Fang การ์ด Dr. Light อีกแล้ว Super Ball แล้วก็สเปรย์หิมะนะครับผมซึ่งต้องทำให้ได้ตามเป้าหมายที่เขากำหนดไว้นะครับ เรียกว่าของที่จะมาเผาอะมาเต็มเลย อันนี้เขาที่แรกผมสุ่มไม่ดีผมก็เลยไม่ได้ของที่ต้องการนะ ออกแต่ฟ้าเลยเมื่อกี้โอ้ฟ้าแดงเลย เหลืองเลยเขียวไม่ค่อยมีนะครับโอเค แล้วเราก็จะไปลุยฟาร์มจนหมดเลยครับ เพื่อให้ของมันออกมาให้หมดนะฮะเราจะได้รู้ว่าเราอะขาดเยอะขาดน้อยครับผม กิจกรรมนี่เล่นอะไรดีนะ ปีใหม่โชคดีความฝันมาเยือนความฝันโชคดีปีใหม่มาเยือนอะไรสักอย่างเนี่ยแหละผมจำไม่ได้ เอาให้มันเต็มๆก่อนอะไรที่ขาดเยอะนี่อันนี้มันไม่ balance กัน ไม่ได้ตัวละครใหม่ก็ไม่ใช่ว่าผมจะเสียใจนะแต่ว่าก็ ท้าทายครับตอนนี้ เฮ้ยค้าง Dr. Light Lab เดี๋ยวเราไปดูคลิปถัดไปแล้วเนาะเดี๋ยวหาคำตอบก่อน คืนศักดิ์สิทธิ์เล่นไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้เต็มปะเอาเต็มหมดแล้วอันนี้นี่ ปีใหม่ความฝันใหม่โชคดีมาเยือนนะครับผม ก็ เล่นท้าดวลนะครับกติกายังเหมือนเดิมไหมนะครับผม ใช้ปืนนี้ได้นะครับแล้วก็ใช้ X นะครับผมใช้ลิโก้ได้โอเค เราใช้ตัวฮิลดีกว่า ด่านนี้เราอาจจะตายได้ครับดังนั้นเราใช้ตัวฮิลครับ
私の名前はエラトネール。
นี่ฮะมา สบายครับผมไอร่าโทเนลครับ5ดาว ผมจำไม่ได้มันต้องเก็บอะไรนะ เก็บไอ้นี่ป่ะไอ้ อะไรนะรูปนกวิหกป่ะผมลืมแล้ว หรือเก็บไอคอนอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับจำไม่ได้เหมือนกัน อ๋อเก็บเงิน
遊んであげようかしら。
ก็เนื้อเรื่องเดิมนะครับวันนี้ก็ ขออนุญาตกดเร็วๆนะครับไม่มีอะไรนะฮะ ใครอยากดูละเอียดไปดูตอนแรกๆที่ผมเล่นได้นะ2 ปีที่แล้วนะครับ ต้องหาทั้งหมด45อันนะครับผม ด่านนี้ก็หาตรงไปตรงมาไม่มีอะไรครับนี่ฮะตีมอนได้ของนี่แหละนะครับผม แต่ลืมไปหมดแล้วเนี่ยว่าอยู่ตรงไหนบ้าง ผมจำได้ว่ามันออกมามากกว่า45เหรียญนะ แต่ก็กันพลาดอยู่ครับ ตรงนี้1เหรียญใช่ไหม อันนี้ผมจำได้ผมเคยพลาดนิดนึงก็คือ ฆ่าศัตรูที่มันลอยอยู่สูงเกินไปครับทำให้เนี่ยเอานี่ไงโอ้ยเพิ่งพูดไปเองพลาดแล้วเนี่ยโอ้ มันจะเก็บของไม่ครบนี่สิ เนี่ยไม่ได้ของเนี่ย แล้วก็อยู่สูงมากเกินฮะ อันนี้ผมน่าจะเก็บไม่ครบแล้วว่ะเหรียญนะ เดี๋ยวออกก่อนเอาใหม่ คือห้ามทำให้มันเกิดแบบนี้ไม่งั้นมันจะเก็บเหรียญไม่ครบครับ อันนี้ข้อระวังนะสำหรับใครที่ใช้ skill โหดๆแบบตัวละครแบบนี้นะคือห้ามไปทำให้มันอยู่ข้างบนเด็ดขาดเลยนะครับไม่งั้นก็ต้องไปเอาตัวละครที่มันบินได้เพื่อปิด gap
私の名前は
ถ้าจะเอาตัวละครปิด gap ได้ผมว่าก็ต้องเอาไอ้ตัวนี้แหละไอ้ ตัว Falcon Armor แหละบินเก็บของได้นะครับเพราะว่ามันบินไปยีตรงไหนก็ได้ไงแต่อาจจะไม่เก่งไงฮิวก็ไม่ได้อะไรเงี้ยครับ ตัวนี้แหละแล้วก็เดี๋ยวเราเล่นใจเย็นๆนิดนึงแล้วกันฮะเอาใหม่ อันนี้ผมข้ามเลยนะโอเค ไอกระสุนติดตามนี่ก็ระวังนะอันตรายนะครับ เฮ้ยหายไปเม็ดหนึ่งอ่ะ เฮ้ยลืมเก็บเหรอตรงนั้นเหรอ แย่ละ ถ้ามันพอดีก็คือเราจะเก็บไม่ครบแล้วเนี่ย พอเขาที่แล้วเราได้9เม็ดตรงนี้ครับ จำไม่ได้ว่ามันให้เก็บครบไหมเดี๋ยวต้องลองดูฮะ18แล้ว33หายไปเม็ดหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะได้ครบ45เม็ดไหม ขอให้มันมีสัก50เม็ดเถอะมันจะได้พอไม่งั้นเราเก็บพลาดเม็ดหนึ่งคือจบเลย จริงตรงนี้ได้40เมตรแล้วนะแต่ยังไม่ได้40เมตรเลยครับ41แล้ว42ครับ อ๋อน่าจะเกินแหละจำได้แล้วบอสมันน่าจะมีหลายเม็ดอยู่นะถ้าจะไม่ผิดอะประมาณ5เม็ดป่าวะ ถ้ามันพอดีนี่ผมก็คือเศร้าเลยนะผมก็จะไม่ได้ S นะครับแต่ไม่เป็นไรเราก็รู้แล้วแหละว่าเราลืมเก็บเม็ดหนึ่งตอนแรกเพราะเราตอนแรกเราได้เก็บได้9ใช่ไหมตอนนั้นเราเก็บได้8นะครับ ขาดอีก2เม็ดครับจะได้ครบไหมเดี๋ยวมาดูกันฮะ เราก็ไม่กล้าใช้พลังด้วยไงใช้พลังแล้วแม่ง ก็ฮิวก็ฆ่าศัตรูเยอะอีก มา หลีกเลี่ยงศัตรูอ๋อมีไงมีได้กี่เหรียญเนี่ย เฮ้ยเกินโอ้รอดแล้ว มา เจ้านก Storm อีกริสนะครับผมแต่กลายเป็นเฟรมอีกริสแล้วนะครับผมเป็นร่างเพลิงนะครับ มาไปเฟรมอีกริสนะครับไป เริ่มจากคิวก่อน มา ได้แล้ว แล้วก็ จบโอ้ยไม่โดน บู232แน่ตีแรงมากโอ้โหสุดยอด อ๋อลืมไปเขาไม่ตายในครั้งเดียวเราเล่นแบบหมูท้าดวลนี่หว่า โอเคครับชนะแล้วเลือดเยอะอยู่ครับ สุขสันต์ปีใหม่47ครับผมรอดตายครับเกิน45ดังนั้นอาจจะพลาดได้บางอันนะจริงๆมัน48เม็ดแหละสูงสุดน่าจะประมาณนั้น เอาจริงไม่ได้เล่นนานก็เหมือนเล่นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคือแบบ ถ้ามันเป็น stage อะพอจำ stage ได้แต่พอแบบถามว่าของอยู่ตรงไหนมันเริ่มยากแล้วเพราะเราเล่นเกมนี้เยอะมากครับเราจำไม่ได้หรอก โอเคครับผมก็เคลียร์ได้นะฮะ เคลียร์แล้ว
があるみたいですよ。
ได้ point มา1,000ครับ ซึ่งก็ไปกดเอาของตรงนี้ได้ฮะนี่ ไม่ใช่ตรงนี้ดิ ตรงไหนเนี่ย รางวัลเหรอ ไม่มีของ drop ดาบในคูปองกิจกรรม อ๋อ คูปองกิจกรรมไปซื้อตรงนี้ใช่ไหม นี่ กล่องปีใหม่ 2023 นะครับ แล้วก็การ์ดนะครับ เอามาซื้อตรงนี้กันนะครับ กล่องปีใหม่ ซึ่งการ์ดเนี้ยผมรู้สึกผมจะมีครบแล้วนะ ใช่ไหม ผม 100% แล้วมั้ง โห ได้ของเยอะ ฟาร์มเยอะครับ ฟาร์มเยอะ มา โอเคครับ ก็ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวไปดูด่านสุดท้ายก่อน มีด่านงอกมาแล้วยังเป็นไงบ้าง อ้าว ไม่มีแฮะ อ๋อ ไม่มีด่านงอกใหม่ครับ อันนี้ไม่มีด่านงอกใหม่นะ แล้วอะไรมาล่ะ จาขอบเหรอ เอ๊ะ เขาบอกให้เขาประกาศ เดี๋ยวก่อนนะ stage ใหม่ปะ เนี่ย 20 เฮ้ย บอสใหญ่จริงปะเนี่ย อุ้ยลุ้นลุ้น เดี๋ยวก่อนนะ อุ้ยตื่นเต้นนะครับ Deep Rock นะครับผมนี่เป็นฉากนี้บอส8ด้วยนะ อุ้ยตื่นเต้นมากนะครับผม แต่ว่าถ้าเล่นคลิปนี้เลยก็จะ ไม่สนุกสินะ เราไปเล่นคลิปหน้าดีกว่านะครับผมมาเราไปพบกับตอนหน้าดีกว่า ตอนจบแล้วนะครับผม Rockman X DiVE นะครับ ผมว่าน่าจะจบแล้วล่ะเนี่ยบอสใหญ่ของจริงนะครับผมลุ้นจุดโอ้ยลุ้นว่ะลุ้นมากเลยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับมา อัพกรอบก่อนอัพกรอบก่อน แต่ว่าตัวละครสูงสุดเลเวล200นะครับ น่าจะจบแล้ว story นะครับผม เดี๋ยวก่อนนะต้องกดยังไงนะนี่กดนี่สร้างผสมเกาะ
いつでもご所持くださいね。
นี่ของใหม่ของใหม่เกาะขั้นสูงสุดยอด
臨機データの解析に成功。
ใช้คำว่านิรันดร์เลยนะ Eternal นะครับผมนี่
臨機データの解析に成功しました。よかったら受け取ってください。
ชุดสวยด้วยนะ Rockman มาถึงจุดศูนย์ สิ้นสุดแล้วนะครับผม ใน story นะครับ มา โอ้ยตื่นเต้นลุ้นแล้วมา ลุยเลยไหมไม่ลุยครับ ต้องต่อคลิปหน้าแล้วสำหรับคลิปหน้า เดี๋ยวเรามาจอยกันเลยดีกว่าว่า ดีบล็อกนะครับผมดีบล็อกนะเป็นยังไงนะผม เราเจอกันครับ